ผมจับ keyword ที่สิ่งที่พูดมาโดยตลอดสามก๊ก
ครับ
การเมืองมันเปรียบเทียบได้กับการเลือกตั้งใหญ่เหมือนกัน อธิบายสั้นๆอีกครั้งณตรงนี้ครับ
มันเป็นภาพที่ผมมองเห็น แล้วผมก็สื่อสารออกสู่สาธารณะเกิดการถกเถียงแลกเปลี่ยนเกิดการเห็นด้วยเห็นต่างไม่ว่ากัน
ครับ
แต่ในทัศนะผมผมว่านี่เป็นรูปธรรมที่อธิบายสภาพการเมืองปัจจุบันได้ชัดและง่าย
ครับ
ที่สุดวิธีหนึ่ง ผมเห็นก๊กของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ผมเห็นก๊กของพรรคประชาชนและก็ผมเห็นอีกก๊กหนึ่งคือก๊กพรรคร่วมรัฐบาลเดิมในยุคพลเอกประยุทธ์
ครับ
พลังนี้ หนุนเสริมด้วยกลุ่มอนุรักษ์นิยม ซึ่งไม่เอาทั้งก๊กเพื่อไทยไม่เอาทั้งก๊กพรรคประชาชน
ครับ
อยู่ตรงนี้ ถ้ามองเป็นพรรคการเมืองภูมิใจไทยเขาโดดเด่นอยู่ที่สุด
ครับ
ในก๊กนั้น พอพูดคำว่าสามก๊กคนก็ไปมองถึงเล่าปี่โจโฉซุนกวน วิเคราะห์กันไปยืดยาวเรื่องวรรณกรรมที่จริงไม่เกี่ยวเลย
ครับ
การเมืองแบบสามก๊กที่ผมพูดเนี่ยท่านจะใช้คำว่าสามกลุ่มสามทีมสามหน่ออะไรก็ได้แต่อธิบายว่า
ครับ
กลุ่มการเมืองหรือพลังทางการเมืองทั้งสามก๊กนี้จะยังคงขับเคี่ยวต่อสู้ และแข่งขันกันทั้งงานในสภา งานในบทบาทของรัฐบาลงานในการทำหน้าที่แก้ปัญหาของประเทศ
ครับ
และในสนามเลือกตั้ง สิ่งที่มันจะเป็นก็คือ จะไม่มีก๊กหนึ่งก๊กใดได้คะแนนเกินครึ่ง จะ มีการตั้งรัฐบาลโดยสองในสามก๊กนี้อย่างแน่นอน
อืม
จะเป็นก๊กไหนจับกับก๊กไหนก็ตามเถอะ
ครับ
มันจะเกิดขึ้น เหตุที่ผมพูดว่าจะไม่มีก๊กไหนได้คะแนนเกินครึ่ง
ครับ
ก็ไม่ได้ว่าคาดเดาเอาเองก็ดูจากผลคะแนนในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งที่แล้วดูจากการเลือกตั้งนายกอบจที่ล่าสุดผ่านมาก็ได้
ครับ
เราก็จะเห็นว่าแต่ละก๊กก็จะมีพื้นที่ทางการเมืองของตัวเองมีพลังทางการเมืองของตัวเอง แล้วก็จะไม่มีก๊กหนึ่งก๊กใดที่โดดเด่นเกินสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ในสภาพแบบนี้ ผมว่าในทางความเป็นจริง หลายๆคนก็เห็นภาพคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าท่านจะเลือกอธิบายปรากฏการณ์นี้ยังไงด้วยคำพูดแบบไหนก็ตามเถอะ
ครับ
แต่คงปฏิเสธยากว่าถึงที่สุดนะเวลาเขาเลือกตั้งกันเสร็จในในการจัดตั้งรัฐบาลนะเกิดการจับสองในสามก๊กนี้แน่นอน
ครับ นี่ผมฟังทฤษฎีนี้คุณเต้นมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะพี่พี่เต้นก็ไปอธิบายขยายความคิดแบบนี้นะแล้วก็บางทีความคิดพี่เต้นก็มีคนมาแลกเปลี่ยนกลับเหมือนกันว่าไม่ใช่ไม่ใช่สามหรอกมันแค่สองอะไรเองก็แล้วแต่แต่คุณเต้นยืนยันว่าเลือกตั้งปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถ้าเกิดขึ้นในปีนั้นนะฮะก็มันจะออกมาแบบนี้แหละไม่มีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ครับ
อ๋อเพื่อไทยก็ไม่ชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหรอครับ
ผมว่าเกินครึ่งนี่ยังพูดยากครับเพื่อไทยขณะนี้เนี่ยเรามองที่ตัวเลขสองร้อยที่นั่ง
ครับ
ก็ยังเป็นการบ้านที่เราต้องทำงานหนักกันทุกคนทุกวันเพื่อไปให้ถึงให้ได้
ครับเออทำไมมักน้อยครับรอบนี้สองร้อยที่นั่งเนี่ยน้อยไหม
ไม่น้อยนะครับ
ครับ
สองร้อยจากห้าร้อยถ้าหากว่าเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลสองร้อยที่นั่งผมก็เชื่อว่ามันมีเสถียรภาพพอสมควร
ครับ
มีภาวะการนำที่จะเอานโยบายหลักของพรรคเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล
ครับ
เทียบกับหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเสียงที่เป็นแกนนำรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยผมว่าสองร้อยแข็งแรงกว่าแน่
สมัยหนึ่งเคยได้มากกว่านั้นเยอะเคยเป็นรัฐบาลพรรคเดียว
ๆครับ
เราไม่อยากได้แบบเดิม
แน่นอนที่สุดใครก็อยากได้เกินครึ่งในการเลือกตั้งครั้งถัดไปจะมีอย่างน้อยหนึ่งก๊กประกาศเป้าหมายเกินครึ่งแลนสไลด์อย่างแน่นอน
อ้อ
เพราะว่าก๊กที่ว่า
ครับ
เขาไม่ต้องการจะตอบคำถามว่าจะต้องจับกับใครหรือไม่
ครับ
ดังนั้นการประกาศเป้าหมายแลนสไลด์
อืม
เอาละทางหนึ่งก็อาจจะเป็นเป้าหมายการเมืองจริงๆอยากจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียว
ครับ
เพื่อขับเคลื่อนวาระของตัวเองให้ได้มากที่สุด
อา
อันนี้ก็เข้าใจ
ครับ
แต่อีกมุมหนึ่งก็คือเพื่อจะใช้บังคำถาม
อืม
ว่าคุณจะต้องจับหรือไม่จับกับใคร
ครับ
พูดวันนี้เลยได้ไหมพูดตอนนี้เลยได้ไหม
อืม
อันเนี้ยผมว่าจะไม่มีคำตอบเอาพูดกันชัดๆเลยก็ได้เพราะว่า
ครับ
มันไม่ได้เป็นการโจมตีให้ร้ายกันอ่ะคือก๊กพรรคประชาชน
ก๊กสีส้ม
ครับ
ครับ
จะจะยืนอยู่จุดนี้
อา
แน่ๆถ้ามองรูปธรรมให้ชัดก็คล้ายๆกับพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
ครับ
พรรคเพื่อไทยครั้งก่อนประกาศเป้าหมายแลนสไลด์ซึ่งก็ประกาศโดยฐานคิดว่าเราเคยเกินครึ่งมาแล้ว
ครับ
ตั้งแต่รัฐบาลนายกทักษิณก็สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจากห้าร้อยรัฐบาลนายกปูสองร้อยหกสิบห้าจากห้าร้อย
ครับ
ประกอบกับเราเชื่อว่าภายใต้การบริหารของรัฐบาลฝ่ายพลเอกประยุทธ์ประชาชนเขาอยากเปลี่ยนแปลง
ครับ
และมองมาที่พรรคการเมืองซึ่งมีผลงานมีประวัติในการผลักดันนโยบายให้เกิดขึ้นจริงได้ก็คือพรรคเพื่อไทยโพลสำรวจต่างๆ
ครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่โหมดเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยก็นำโด่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคือคุณแพทองธารคะแนนนิยมก็ดีวันดีคืนด้วยองค์ประกอบทั้งหมดนี่แหละครับจึงมาสู่การประกาศเป้าหมายแลนสไลด์และพอประกาศเป้าหมายแลนสไลด์ก็ไปเจอคำถามว่าเอาแล้วถ้าคุณไม่เกินครึ่งคุณจะต้องจับมือกับใครหรือไม่ที่จริงในทางการเมืองพรรคการเมืองเขาจะไม่พูดกันก่อนที่จะเห็นคะแนนจากการเลือกตั้งของประชาชนแนวปฏิบัติเนี่ยมันมากันแบบนี้แต่ว่าเมื่อสถานการณ์ทางการเมืองมันเรียกร้องให้มีการตั้งคำถามและมันต้องการคำตอบขึ้นมาทันทีครั้งถัดไปมันก็จะเกิดแบบเดียวกันนี่แหละ
ครับ ครับ
อ่าและพรรคการเมืองหรือก๊กที่จะตอบยากที่สุดก็คือก๊กพรรคประชาชน
ครับ นี่พอพูดไปแบบนี้ในหลายๆรายการนะ ไม่ใช่รายการเรารายการแรกนะทัวร์ก็มานะ
ครับ
ทำไมทำไม
เข้าใจ
<chuckles> ทำไมพี่เต้นคือมันต้องไปโดนพรรคการเมืองนี้ หรือว่าเราก็วิเคราะห์ตามทฤษฎีการเมืองที่เราคิดนี่แหละ
ผมวิเคราะห์ตามภาพที่ผมมองเห็นตามทฤษฎีการเมืองที่ผมคิด
ครับ อืม
และผมเชื่อว่าพรรคการเมืองพรรคใดก็ตามในประเทศนี้สามารถที่จะพูดถึงได้
ครับ
สามารถที่จะแตะต้องสัมผัสได้ แล้วถ้ามองกันให้ชัดเนี่ย
ครับ
ผมไม่ได้ไปพูดให้ร้ายอะไร
อืม
ก็สะท้อนจากมุมวิเคราะห์
ครับ
จะเห็นด้วยหรือเห็นต่างไม่ได้ว่าถ้าเห็นต่างก็ควรจะมีเหตุผล
ครับ
มาหักล้างมาอธิบาย
อืม
หรือมีคำตอบสั้นๆง่ายๆที่ผมตั้งคำถามว่าพรรคประชาชนจะตอบยากที่สุด
ครับ
ถ้าถูกถามว่าคุณจะจับหรือไม่จับกับพรรคไหนอย่างเด็ดขาด
อืม
จะไม่มีคำตอบ
ครับ
ผมฟันธง
อ่า
จนถึงวันเลือกตั้งนั่นแหละ
อ่ะ คุณผู้ชมต้องยอมรับข้อเท็จจริง
ครับ
บางอย่างที่คุณณัฐวุฒิพูดนะครับ ก็ผมในฐานะสื่อมวลชนก็คำ คำถามนี้พรรคประชาชนก็ยังตอบ อ่ะ ไม่ได้นะ เท่า เท่า เท่าที่ผมดูณตอนนี้นะครับ ก็ ก็เป็นคำถามสำคัญ
ครับ
เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปที่พรรคประชาชนก่อนแล้วไล่ทีละก๊กนะครับ พรรคประชาชนคุณเต้นบอกว่า ตอบยาก เวลาใครจะไปถามว่าคุณจะจับกับเพื่อไทยหรือเปล่า ภูมิใจไทยหรือเปล่า ถูกไหมครับ เพราะอะไรอ่ะ
ก็มันตอบไม่ได้เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทย ก็ถูกพูดถึง จาก พรรคประชาชนบางส่วน ว่าเป็นพรรคการเมืองตระบัดสัตย์
ครับ ยังพูดอยู่นะ
นะครับ
ครับ
ในขณะที่ก๊กของฝ่ายภูมิใจไทยหรือพรรคร่วมรัฐบาลเดิมจากพลเอกประยุทธ์เนี่ย พวกนี้ก็คือพรรคการเมืองที่ร่วมมือกับเผด็จการมาก่อน
อืม เขาแปะป้ายแบบนี้ไว้นะ
ใช่ครับ
สีส้มแปะป้ายให้ ให้สองก๊กนี้
อ่า
ครับ
ทีนี้มันก็จะเกิดคำถาม ว่าถ้าวันหนึ่งพรรคประชาชนเกิดจะต้องจับมือรัฐตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยสมมุตินะครับ
ครับ
คำถามคือถ้าถึงวันนั้นพรรคประชาชนจะกลายเป็นพรรคตระบัดสัตย์
อืม
เสียเองหรือไม่เพราะว่าไปจับมือกับพรรคตระบัดสัตย์
อืม
อย่างพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
นี่มุมหนึ่งนะครับ
ครับ
อีกมุมหนึ่งก็คือถ้าหากว่าจะต้องไปคุย เพื่อจับมือกับภูมิใจไทยหรือพรรคอื่นๆ ปรากฏว่าพรรคการเมืองกลุ่มนั้นน่ะ เขาประกาศเสียงดังมาตลอดว่าเขาจะไม่จับมือกับพรรคที่มีแนวทางแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ดังนั้นถ้าหากเกิดภาพก๊กพรรคประชาชนกับก๊กพรรคภูมิใจไทยจับกันเนี่ย พวกภูมิใจไทยกลายเป็นพวกตระบัดสัตย์หรือเปล่าเพราะเคยประกาศไว้
อืม ว่าจะไม่จับ
อ่า
คนที่มีนโยบายเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ปัญหาจะเกิดขึ้นต่อมาก็คือว่า หลายคนอธิบายผมไปออกรายการเนี่ยพิธีกรเขาก็บอกว่า
ครับ
แต่ว่าพรรคประชาชนเนี่ย ไม่มีเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองแล้วนะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยไว้
อา ครับ
อันนี้เป็นความจริง แต่พอถามว่าพรรคประชาชนจะเลิกผลักดันแก้หนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่าผมว่าเขาตอบยากอีก
อ๋อ ก็เป็นคำถามที่ซ้อนลงมา และพรรคประชาชนก็จะตอบยากไปอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อา
คือจะบอกว่าเลิกไม่ผลักดันแล้วเนี่ย
ครับ
ผมยังไม่เคยได้ยิน ท่านไหนพูดแบบนี้
อืม
ส่วนจะบอกว่าเดินหน้าเต็มตัวแน่นอน
อืม
ก็พูดยาก
ครับ
เพราะว่าสถานการณ์เรื่องศาลรัฐธรรมนูญเรื่องคดีสี่สิบสี่ท่านในปปช
ครับ
ก็ยังคาอยู่
อืม
นี่คือสภาพที่มันเป็น ไม่มีดราม่าไม่มีการโจมตีอะไรเลย
ครับ
ก็พูดโดยข้อเท็จจริงที่ผมมองเห็น
ถ้าสมมติพรรคประชาชนเขาได้ สองร้อยห้าสิบ คงไม่มีปัญหาแหละ แต่ถ้าไม่ถึงต้องอาศัยเสียงบางส่วนสมมุตินะครับ ภูมิใจไทยอาจจะดูยาก ถ้าฟังจากคุณณัฐวุฒิพูดกับเพื่อไทยได้ไหมฮะ
คือผมไม่ได้อยู่ในฐานะ
ครับ
ที่จะบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับใครหรือไม่
ครับ
แต่โดยหลักพรรคที่เขาร่วมรัฐบาลกันอยู่ เขาจะตอบคำถามง่ายกว่า
อ๋อ คุยกันง่ายกว่า
เพราะ ไม่ไม่ฮะเพราะว่าเขาจะบอกว่า
ครับ
มันก็ต้องเริ่มต้นพิจารณาจากพรรคการเมืองที่ร่วมงานกันอยู่ปัจจุบันก่อน
อ๋อ
เขาจะพูดแบบนี้
ครับ
เพราะเขาเป็นรัฐบาลด้วยกันอยู่ใครมันจะประกาศว่าเที่ยวหน้าเราพร้อมจะจับกับฝ่ายค้าน
อืม อืม
รัฐบาลก็แตกสิครับ
อืม
ดังนั้นสองก๊ก คือก๊กเพื่อไทยกับก๊กฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยจึงตอบง่ายกว่า
ครับ
โดยเงื่อนไขที่ว่าแต่
อืม
ก๊กพรรคประชาชนเนี่ยอย่างที่อย่างที่เรียนนะครับคือ คือผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าถ้าหากความจริงทางการเมืองมันไปถึงวันที่เฮ้ยต้องคุยกันอ่ะ
ครับ
มันได้สองร้อยร้อยกว่าไล่ๆกันมาอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ฝ่ายกองเชียร์จำนวนหนึ่งที่สนับสนุนเนี่ย
ครับ
อาจจะจะคิดยังไงทีนี้
อา
เวลา
<laughs> ครับ
เวลาที่เออเขาต้องมานั่งคุยกัน
ตอนนี้กองเชียร์ส้มแดงนี่ไปกันสุดทางนะ
บางส่วน
บางส่วน
อ่าแต่ว่าจำนวนหนึ่งซึ่งก็ไม่น้อยเหมือนกันก็คิดกันด้วยหลักเหตุหลักผล
ครับ
เป็นคู่แข่งกันแน่ๆต่อสู้กันเข้มข้นอย่างแน่ๆ
ครับ
แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกันนะ
อา
ส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อแบบนี้
ครับ
แล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาเวลาพูดถึงผมถือว่าเป็นสิทธิ์ ที่คนคนหนึ่งจะพูดถึงพรรคการเมืองไหนก็ได้ วิธีหรือสาระที่จะพูดต่างหาก คือสิ่งที่จะอธิบายว่าเออมันพูดด้วยเหตุด้วยผลไหม
ครับ
พูดด้วยข้อเท็จจริงหรือไม่ หรือว่าเป็นการพูดเพื่อหาเรื่องกัน ด้อยค่ากันอันนั้นก็อีกแบบซึ่งผมไม่ทำ
ครับ เมื่อสักครู่คุณณัฐวุฒิบอกว่าการจับมือระหว่างกับ เพื่อไทยระหว่างกับพรรคประชาชนก็ยังพูดวันนี้มันอาจจะไกลเกินไปและปกติเขาก็จะคุยกันเองก่อนระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลถูกไหมครับถ้าเก่งฟังพี่เต้นแบบนี้นะหมายความว่าสมมุติว่าพรรคประชาชนได้ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบที่นั่งแล้วได้แค่มาสองร้อยกว่าหรือสองร้อยไม่รู้ถึงหรือเปล่านะก็อาจจะอยู่ในสถานะฝ่ายค้านแบบเดิมได้อีก ไหมครับ
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในทางการเมืองผมคงไม่ได้ขยายภาพ
ครับ
ไปจนถึงจัดตั้งรัฐบาลเสียล่วงหน้าสองปีตั้งแต่วันนี้
ครับ
มันก็จะไกลไป
อ่า
อ่าแต่ผมเพียงอธิบายว่า บรรยากาศ
อืม
ของเหตุการณ์
ครับ
มันจะเป็นอย่างที่เราคุยกันนี่แหละส่วนว่าใครจะเป็นรัฐบาลใครจะเป็นฝ่ายค้านใครจะจับกับใครเนี่ยมันยังไม่มีข้อสรุปณปัจจุบันหรอกครับ
ครับ การเมืองสามก๊กตามทฤษฎีของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็มีทฤษฎีของบรรดาแกนนำสีส้มมานะครับบอกโอ้ยไม่ใช่สามหรอกสองแค่นั้นน่ะพวกคุณน่ะอยู่ก๊กเดียวกันพวกผมคือพวกเขานะสีส้มเนี่ยมีแค่ก๊กเดียวมีแค่สองก๊กคุณก็จะรวมกันไงแล้วมาลุมพวกผม
ก็ไม่แปลกที่หลายๆท่านอาจจะมีมุมมองแบบนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้รับฟัง
ครับ
จะเลือกมองภาพไหนที่มันเข้าใจง่าย
ครับ
แล้วก็จับต้องในทางความเป็นจริงได้ชัดกว่า
อืม
ที่ผมพูดว่ามันเป็นสามก๊ก
ครับ
มันไม่ใช่แค่ว่าเป็นเรื่องพรรคเรื่องคะแนนเลือกตั้งอย่างเดียวนะ ปฏิสัมพันธ์ทางการเมืองของสามก๊กนี้ ก็มีทั้งร่วมประโยชน์กันทางการเมือง และมีทั้งต้องฟาดฟัน
อืม
กันทางการเมือง
ครับอธิบายขยายความเพิ่ม
แข่งขันเชือดเฉือนกันอยู่ในที
ครับ
อาเช่น เราจะเห็นการโหวต กฎหมายบางเรื่องบางฉบับในสภา
ครับ
ที่พรรคแกนนำรัฐบาลกับพรรคแกนนำฝ่ายค้านโหวตไปทางเดียวกัน แล้วพรรคร่วมรัฐบาลโหวตไปอีกทาง
ครับ
เนี่ยฮะคือภาพของการเมืองสามก๊กแบบที่ผมอธิบาย
อืม
ก๊กเพื่อไทยกับก๊กพรรคประชาชน
ครับ
เขาเห็นด้วยทางเดียวกันนะ
อืม
แต่ก๊กพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
อา
เอาก็เห็นอีกแบบ
สวนอย่างเช่นเรื่องรัฐธรรมนูญ
อืม
ครับมันก็เป็นสมการแบบนี้ในสามกลุ่มนี้
ครับและปฏิสัมพันธ์ของ มวลชนผู้สนับสนุน
ครับ
ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันเช่น ถ้าหากประเด็นไหน ที่ก๊กพรรคเพื่อไทยถูกโจมตี
อืม
ทั้งสองก๊กเนี่ยนะครับ
อือๆๆ
มวลชนสนับสนุนจำนวนหนึ่งก็แล้วกันผมไม่เหมาว่าทั้งหมด
ครับ
เขาเห็นไปทางเดียวกันนะครับ
อืม
นึกออกไหมฮะ
เออครับ
อ่าสมมุติ ถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหวมวลชนขึ้นมา
ครับ
มีการเดินขบวนไล่รัฐบาลพรรคเพื่อไทย
อืม
ด้วยความเคารพนะครับผมคิดว่าอาจจะ
ครับ อา
มีกลุ่มผู้สนับสนุนก๊กพรรคประชาชนบางส่วน
ครับ
ไปร่วมด้วยก็ได้
อ๋อ
คือไม่ได้บอกว่าพรรคประชาชนจะไปร่วม
ครับ
หรือว่าส่วนใหญ่ที่สนับสนุนพรรคประชาชนจะไปร่วมนะ
ครับ
แต่ผมว่าเผลอๆบางส่วนมี
จะเห็นจะเห็นอะไรแบบนั้นเช่นเช่นสมมติว่ามีกลุ่มตัวแทนหรือกลุ่มแกนนำฝ่ายอนุรักษ์นิยมเดิมที่เราเคยเห็น
ครับ
เช่นเสื้อสีเหลืองอะไรเองก็แล้วแต่นะครับ มีการออกมาชุมนุมก็จะเห็น แกนนำสมาชิกหรือคนที่มีแนวคิดแบบพรรคประชาชนไปร่วมด้วย
อาจจะมีบ้าง
ครับอะไรแบบนั้น
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าหากว่าฝั่งหนึ่งฝั่งใด
ครับ
เกิดเพลี่ยงพล้ำทางการเมืองเนี่ยมันมีพื้นที่ประโยชน์ร่วมของสองก๊ก
ครับ
อยู่ด้วยกันเสมอ
เออ ขอความรู้ครับ
นึกออกไหมครับ เอาเช่นสมมุติว่าเอาละเมื่อกี้ยกตัวอย่างแล้วว่าถ้าเพื่อไทย เพลี่ยงพล้ำหรือถูกโจมตี
ครับ
มันเป็นพื้นที่ประโยชน์ร่วมของก๊กพรรคประชาชนกับก๊ก
อนุรักษ์นิยม
อ่าเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันเป็นคู่แข่งกับเพื่อไทยทั้งคู่นี่
อืม ๆ ๆ
ในทางกลับกันถ้าเกิดว่ามีประเด็นเรื่องพรรคประชาชนเพลี่ยงพล้ำ
ครับ
มันก็เกิดพื้นที่ประโยชน์ร่วม
ครับ
ของก๊กพรรคเพื่อไทยกับอีกก๊กหนึ่ง
อ๋อ
เหมือนกัน
ครับ
แล้วในภาพแบบเดียวกันนี่แหละถ้าก๊กฝ่ายอนุรักษ์นิยมเพลี่ยงพล้ำ
อืม ครับ
ก็เป็นพื้นที่ประโยชน์ร่วม
อืม มันเลยเป็นข้อสรุปว่า การเลือกตั้งสนามไหนเองก็แล้วแต่
ครับ
มันคงไม่มีใคร ช ชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
แล้วมันก็จะเป็นสามก๊กไปแบบนี้
ครับ
อย่างน้อยที่สุดจนกระทั่งตั้งรัฐบาลชุดหน้าได้สำเร็จ
เออ ไอ้ ไอ้ทฤษฎีสามก๊กนี่มันเกิดจากอะไรนะครับ มัน มัน มันมีตัวแปรเริ่มต้นจากอะไร แต่ก่อนมันมีแบบนี้ไหม ไม่น่านะ แต่ก่อนมันสู้กันน่ะ หนึ่งหนึ่ง นะประชาธิปัตย์
ใช่ครับ
อ่า ไทยรักไทย อะไรแบบนี้
มันเป็นแบบนั้นมาตลอด
ครับ
แต่ว่าการเมืองมันเป็นพลวัตครับมันไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
และเมื่อมันมาถึงจุดที่ ความขัดแย้งทางการเมืองความซับซ้อนทางอำนาจ
ครับ
มันทำให้กลายเป็นสภาพอย่างที่เห็นเนี่ย
ครับ
ก็คือมีพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นมาใหม่ ประกาศวาระของตัวเองประกาศการเปลี่ยนแปลง
ครับ
อะไรที่มันก็รู้แลดู ก้าวหน้า
ครับ
แลดู ท้าทาย มากขึ้น กับพรรคการเมืองที่เคยนำการเปลี่ยนแปลง
ครับ
แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมเป็นด้านหลัก ก่อนที่จะประสบชะตากรรมทางการเมืองถูกยึดอำนาจ
ครับ
แล้วก็ออกมาต่อสู้กับอำนาจเผด็จการขบวนการรัฐประหาร
ครับ
ก็เลยเป็นพรรคการเมืองที่นำความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไปเสียด้วยจากชะตากรรมนั้น
ครับ
กับ อีกกลุ่มหนึ่งเขาเป็นฝ่ายที่ได้ประโยชน์
อืม
จากกลไกรัฐประหารจากกลไกอำนาจของฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ครับ
จากการพ่ายแพ้การเลือกตั้งแต่สามารถที่จะมีขบวนการอะไรก็ตามล้มรัฐบาลที่ชนะเลือกตั้ง แล้วก็ กลับขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้
ครับ
อ่ามันเกิดแบบนี้ครับ คือขัดแย้งกันไปขัดแย้งกันมาจนเกิดอีกทางเลือกหนึ่ง
ครับ
ให้กับประชาชน
อ้อ
ซึ่งในทัศนะผมเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ อือ ๆๆ
คือการเมืองมันต้องเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะไปหยุดนิ่งอยู่กับที่ แล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเลยในท่ามกลางความขัดแย้งแหลมคมอย่างที่เราเป็นเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่นะครับ
อืม
ในความขัดแย้งที่แหลมคมแบบนี้ในทุกสังคมมันก็จะเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นมาใหม่ๆให้ประชาชนได้ขบคิดถกเถียงและหาข้อยุติร่วมกันเสมอ
สำนักข่าว TODAY MakeTomorrowTODAY